งานกันค่ะ
พอถึงเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ หลายคนคงมองหาของขวัญไว้เพื่อแสดงความรักต่อคนรักให้ประทับใจมากที่สุด ที่ผ่านมาของขวัญวาเลนไทน์ที่ได้รับความนิยมส่วนใหญ่ คงจะหนีไม่พ้นดอกกุหลาบสีแดง ช็อกโกแลต ขนมเค้ก หรือของขวัญรูปหัวใจ แต่ปัจจุบันค่ะ วิวัฒนาการของของขวัญก้าวหน้าไปมาก โดยจะเห็นของขวัญที่หลากหลายมากขึ้น อย่างลูกโป่งสวรรค์ที่กลายมาเป็นของขวัญในเทศกาลวาเลนไทน์อีกหนึ่งชนิดค่ะเพราะผู้ผลิตในต่างประเทศนะคะ ทั้งสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและจีนได้พัฒนาเป็นไปอย่างมากค่ะ ทำให้เราได้เห็นลูกโป่งสวรรค์ในหลากหลายรูปแบบ และกลายเป็นสีสันของเทศกาลวันวาเลนไทน์ไม่แพ้กับของขวัญประเภทอื่นๆคุณภูมิใจโลหะพรมหรือพี่ไก่นะคะ เจ้าของร้านบอลลูนอาร์ตบอกว่าเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้ลูกโป่งที่เน้นดีไซน์จะได้รับความนิยมสูง ซึ่งแต่ละปีที่ร้านจะมีลูกโป่งดีไซน์ใหม่ๆเข้ามา เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้า อย่างเช่นลูกโป่งใสสอดไส้ลูกโป่งใบเล็กๆ ลูกโป่งเนื้อมุกมันวาว หรือลูกโป่งฟอยล์ลวดลายต่างๆที่จัดไว้เป็นช่อๆค่ะ ส่วนกลุ่มลูกค้าที่นิยมซื้อลูกโป่งให้เป็นของขวัญในช่วงวาเลนไทน์ก็จะมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ จนถึงประมาณ สามสิบห้า ปี แม้ว่าลูกโป่งจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ที่ผ่านมาสำหรับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ลูกโป่งยังคงมีส่วนแบ่งจากตลาดดอกไม้หรือของขวัญอื่นๆ เพียงไม่ถึงร้อยละหนึ่ง เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อลูกโป่งในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ให้คนพิเศษหรือคนรักแบบนี้นะคะ มักจะไม่กล้าเดินถือลูกโป่งไปมอบให้แก่คนรักด้วยตัวเองดังนั้นนะคะที่ร้านจึงมีบริการส่งลูกโป่งให้ลูกค้า โดยในกรุงเทพมหานครนะคะ คิดค่าบริการจัดส่ง สามร้อย บาท ส่วนปริมณฑลคิดตามระยะทางจริงค่ะ โดยในปีนี้พี่ไก่ยังเชื่อว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนราวร้อยละ ห้าถึงสิบ แม้ว่าภาวะเศรษฐกิจจะไม่ดีนักก็ตามค่ะ
ขึ้นกับปีที่แล้วอะค่ะ เพราะว่ามีจุดแบ่งไปกระจายสินค้ามากขึ้นนะคะ ก็ในส่วนของตัวโซเชียลด้วยนะคะ การที่เราทำสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ พี อาร์ หรือโฆษณาต่างๆเนี่ย และผู้คนเข้ามาเล่นด้วยแชร์ด้วยอะค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นนักศึกษาคนทำงาน แล้วก็ผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชาย ราคาก็พอหาซื้อได้ค่ะ ราคาไม่กี่บาท ใสๆนะคะ ใบละ สองสามร้อยบาทอะค่ะ ให้ผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูราคาที่แบบไม่ไม่เยอะไปนัก ประมาณสักห้าหกร้อยแปดร้อยพันหนึ่งไม่ไม่เกินพัน ก็ปีนี้ก็จะมีตัว bubble นะคะ ที่เป็นลูกโป่งใสๆมีหัวใจ กับอันที่เป็นลูกเอ่อลูกโป่งอยู่ในกล่องตกใจอะค่ะ คือเปิดมาแล้วอ้าวมีลูกโป่งมีหัวใจอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามเข้ามาเยอะมากเลยอะค่ะ ถามเข้ามาทาง Facebook ทาง ไลน์ ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โทรเข้ามาสั่งกัน
สำหรับราคาเริ่มต้นของลูกโป่งสื่อรักอัดก๊าซฮีเลียมแบบ bubble สอดไส้นะคะ ลูกโป่งลูกเล็กจะเริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อย บาทถึง เจ็ดร้อย บาท แบบฟอยล์ราคาเริ่มต้นตามขนาดลูกโป่งตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และหากลูกค้าต้องการติดสติกเกอร์เพิ่มนะคะ ก็มีบริการติดให้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการ เพียงเพิ่มเงินอีก ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ทางนี้ลูกโป่งทั้งสองแบบนะคะ จะสามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานประมาณหนึ่งสัปดาห์ ขณะที่ลูกโป่งเนื้อมุกมันวาวราคาใบละ สามสิบห้า บาท เหมาะกับการใช้งานปาร์ตี้เล็กๆค่ะ ซึ่งพี่ไก่บอกว่าลูกโป่งแบบนี้จะลอยในอากาศได้เพียง แปด ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากลูกโป่งรูปแบบต่างๆแล้วนะคะ ที่ร้านนี้ก็ยังมีกล่องตกใจค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้มากๆเลยนะคะ โดยราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทค่ะ นพประดลเหล่าชุนสุวรรณถ่ายภาพ Ravinan Natamthong TNN ยี่สิบสี่ รายงานค่ะ